ใครที่เกิดราศีนี้ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ในช่วงนี้คุณเคยรู้สึกไหมว่า เงินชอบมาแบบไม่คาดฝัน เหมือนมีใครมาโปรยใส่ ความรักก็ไม่เหมือนใคร โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์จนใครๆก็ต้องเหลียวมอง ฟังให้จบก่อนนะครับ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกความสำเร็จและความสุขให้คุณเลยก็เป็นได้ ราศีที่มีแนวโน้มรวยเงียบ รักแปลก ใครเห็นเป็นต้องอิจฉา คือราศีกุมครับ เพราะอิทธิพลของดาวยูเรนัส ดาวประจำราศีที่ขึ้นชื่อเรื่องความแหวกแนว อิสระ และการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดฝันทำให้ชาวกุมมีแนวโน้มหาเงินจากทางไม่เหมือนใคร ไอเดียเจ๋งๆ โปรเจกต์แปลกๆ มักนำพาความมั่งคั่งมาให้แบบไม่ทันตั้งตัว เหมือนอยู่ดีๆ ก็เจอสมบัติลับในที่ที่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมี ส่วนเรื่องรัก คุณชอบคนมีโลกส่วนตัวสูงที่คุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ติดกับกรอบความรักทั่วไป รักแล้วให้พื้นที่กันและกัน เหมือนมีพื้นที่ให้หายใจ ให้เติบโตไปด้วยกันในแบบของตัวเอง ในเชิงจิตวิญญาณ ความอิสระที่คุณเป็นนี่แหละ คือพลังงานสำคัญที่ดึงดูดเงินและความรักดีๆเข้ามา เพราะคุณไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ นี่คือเสน่ห์ที่ไม่มีใครเหมือนจริงๆ ดังนั้นถ้าช่วงนี้ชาวกุมรู้สึกว่าตัวเองแตกต่าง ขอให้มั่นใจในเส้นทางของตัวเองไว้เลยนะครับ ลองเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ อย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆ ยิ่งคุณเป็นตัวของตัวเองมากเท่าไหร่ ความสำเร็จและความสุขก็จะยิ่งวิ่งเข้าหาคุณอย่างน่าอัศจรรย์ ชาวกุมคนไหนเป็นแบบนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ว่าตรงกับชีวิตคุณไหม คลิปหน้าเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีมีน มีพลังงานลับอะไรซ่อนอยู่ ที่ทำให้พวกเขามีเสน่ห์และลึกซึ้งเกินคาด เราติดตามกันนะครับ